สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนผาสุกมณีจักรมิตรภาพที่ หนึ่งหนึ่งหก นครปากเกร็ดสองนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูนวัตกรรมการตกแต่งนะครับสำหรับการแสดง ซึ่งเป็นเครื่องประดับศิลาภรณ์นะครับ ใช้ดินที่เกิดมาจากการประดิษฐ์ทดลองสร้างสรรค์เองนะครับ ตอนนี้เราพาไปชมนะครับ ซึ่งคุณครูวนารีเที่ยงอำนะครับกำลังที่จะทำลวดลายนะครับ จากแผ่นแม่พิมพ์นะครับ ฝากติดตามผลงานของคุณครูวนารีเที่ยงอำด้วยนะครับ